สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับ สลับไปที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับนี่แหละมันก็สลับเข้าสลับหลุดนะครับอ่ะใครถูกกันบ้างนะครับ ฟันเจ็ดตัวเดียวนะในสูตรนี้เลขวิ่งเจ็ดตัวเดียว เป็นสูตรเดิมสูตรเก่าเลยนะครับเนาะเออช่วงหลังๆนี่สลับเข้าสลับหลุดนะครับงวดถัดไปนี่สงสัยจะหลุดหรือเปล่า วันที่ยี่สิบหกอ่ะก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับเนาะอ่ะใครเห็นในสูตรนี้กันบ้างนะครับช่วยคอมเมนต์มายืนยันกันหน่อยว่าผมลงให้ก่อนหวยออกนะอ่ะเผื่อมีบางท่านเข้ามาดูใหม่นะครับเข้าก็ว่ากันไปตามเข้าเนาะอ่ะหลุดก็ว่ากันไปตามหลุดนะฮะสูตร เก่านะฮะใช้มาหลายงวดแล้วเนาะอืมก็หวังว่ามันจะมาต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาดูในสามสูตรนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับสูตรศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับแล้วก็สูตร เก้า ห้า หก แปดนะครับสูตรนี้ในงวดที่แล้วนะก็เข้าไปในที่ในนะครับตัวเจาะนะครับนี่ชนกันในเจ็ดเลยหลักหน่วยนะครับก็มาในที่ในเก้า เจ็ด นี่ ให้มาชนกันในที่ หลักหน่วยนะครับก็ถูกนะก็แล้วก็ในอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรเจ็ดแปดเก้านะครับสูตรนี้สูตรเจ็ดแปดเก้า สูตรนี้อ่ะครั้งก่อนเข้าเนาะ แล้วก็ในล่าสุดนี่ก็ก็มีเจ็ดอยู่เนาะอืมแต่มันไม่ได้จับไปให้เจ็ดห้าอ่าเจ็ดเก้านะครับมันเป็นเจ็ดหกนะมันพลิกกลับหัวมาดูในสามสูตรนี้แล้วกันนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยหรือใครอยากได้ในสูตรใหม่นะหรือในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับมาดูในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวกันก่อนเลยนะฮะ อ่ะสูตรเลขวิ่งตัวเดียว สูตรนี้ก็คือจะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในแปดเก้า สองห้า เก้าเจ็ดนะออกดูครับเนาะเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดกับแปดเก้านี่ออกดูนะครับอ่ะเอาในที่ในหลักพันคูณด้วยเลขคงที่ห้าหลักร้อยคูณเก้าหลักสิบก็จะคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับสองห้าเป็นสิบ เก้าห้าเป็นสี่สิบห้านะครับเก้าแปดเป็นเจ็ดสิบสองจับบวกกันรู้สึกว่าจะได้เจ็ดอีกแล้วนะฮะ <laughs> เนาะได้เจ็ดนะครับ เอานะครับ ให้เจ็ดกับเจ็ดอีก ก็มีลุ้นนะนี่ครั้งก่อนให้ศูนย์มามันก็มาศูนย์ในงวดถัดมานะครับเนาะอืมเจ็ดให้เจ็ดก็เจ็ดมาอีกไหมเนี่ยอ่ะรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมาไม่มาเด่นเจ็ดเลขวิ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับแต่ผมว่าก็น่าจะมีลุ้นนะครับเนาะเออหรือจะมาดูในสูตรนี้ด้วยนะครับสูตรเจ็ดแปดเก้านะครับ สูตรนี้ก็ เข้าบ้างหลุดบ้างนะสำหรับในสูตรนี้เว้นมานะครับนี่เว้นมาแต่ถ้าในงวดไหนนี่ให้เก้าเจ็ดมานี่มันน่าจะมาเก้าเจ็ดนะในสูตรนี้ <laughs> นะ อ่ะสำหรับผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในสองห้า เก้า เจ็ด ในสูตรนี้เข้าแค่ในหลักสิบนะครับแต่ตัวเจาะไม่เข้าเนี่ยเนี่ย หลักหน่วยเนี่ยสามตัวมาหนึ่งตัวนี่ติดมาหลายงวดแล้วนะครับไม่ไม่หลุดเนาะแต่งวดที่แล้วนี่หลุดนะครับอ่ะมันก็อาจจะมีงวดที่มันหลุดอยู่เนาะอ่าสูตรมันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับมาดูในสูตรนี้แล้วกันนะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้ว ก็จะเป็นในที่ในแปด เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ดนะดีนะแปด เก้าไม่มาออกแปด เก้านี่อีกนะครับเนาะแปด เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ดนะครับ อ่ะในผลในงวดที่แล้วแล้วเนาะก็ในสูตรหาในหลักสิบเลยนะครับเราก็จะนำในที่ในหลัก พันนะครับคูณด้วยเลขคงที่ห้า ร้อยคูณเก้านะครับสิบคูณแปดเนาะอืมก็จะคล้ายๆกันกับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวเมื่อกี้แหละนะครับแต่อันนี้จะเพิ่มแต้มสอง ห้าเป็นสิบ ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า เก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสองนะครับก็จะบวกกันเป็นเจ็ด นี้เพิ่มไปเป็นแปดเนาะ ส่วนในที่ในหลัก นะครับหลักหน่วยนี่ก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยห้าหลักหมื่นคูณห้ากับเก้าหลักพันก็จะคูณด้วยเลขคงที่เก้า นะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ นะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด เก้า สองเป็นสิบแปดจะบวกกันทั้งหมดนี้นะฮะก็จะเป็นที่ในห้าบวกกันกับหนึ่งเป็นหก หกบวกกับแปดเป็นสิบสี่นะครับอ่ะสูตรบอกเพิ่ม ลด โอเคนะฮะก็จะได้ในที่หลักสิบเป็นเจ็ดกับแปดหลักหน่วยเป็นสาม สี่ ห้านะครับ หลักสิบเป็นเจ็ดกับแปดอีกแล้วนะ หลักหน่วยเป็นสาม สี่ ห้าจับคู่ก็จะเป็นที่ในเจ็ด สาม เจ็ด สี่แล้วก็เจ็ด ห้า แปด สาม แปด สี่นะครับแล้วก็ แปด ห้านะครับสำหรับในสูตรนี้ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับขอให้นะครับถูกแล้วกันนะหลุดมาสองงวดแล้วเนาะนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะฮะต่อไปก็จะเป็นในสูตร เก้า ห้า หก แปดนะอ่าในงวดที่แล้วสูตรนี้เข้าเนาะ ชนกันในที่ในเก้า เจ็ดด้วยนะครับผลที่ออกนี้ก็จะเป็นในที่ สอง ห้า เก้า เจ็ด อืมนี่นะให้เก้า เจ็ดมาชนกัน ก็เลยมาเลยนะฮะหกชุดเท่านั้นนะปกติได้แปดชุด มาดูในล่าสุดนะฮะสลับในสูตรนี้ ขั้นตอนวิธีการคำนวณ เอาผลในงวดที่แล้วนะฮะ ก็จะเป็นในที่ในแปด เก้า แปด เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ดก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะอ่าสูตรหวยมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเนาะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับแต่ก็อยากให้มันเข้าทุกงวดที่นี่เนาะอ่ามันก็เป็นไปไม่ได้หรอกเนาะนะครับ เก้า เจ็ด อ่ะได้คนในงวดที่แล้วแล้วนะครับโดยที่เราจะนำนะครับหาในหลักสิบกันก่อนนะฮะเราก็จะนำในที่ในหลัก หมื่นคูณด้วยเลขคงที่สามหลัก หลักพันนะครับคูณด้วยสามหลักร้อยคูณด้วยสอง คูณได้เท่าไหร่จับเพิ่มแต้ม นะครับ สอง สามเป็นหกนะครับห้า สองเป็นสิบ หกบวกกับศูนย์ได้หกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเจ็ดนะในหลักสิบ ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยก็ในหลักหน่วยในสูตรที่หนึ่ง หลักหน่วยสูตรที่สอง นะครับอันนี้ก็เพิ่มเหมือนกัน สูตรที่สองก็เพิ่มเหมือนกัน อ่ะในสูตรแรกนะครับในหลักหน่วยก็นำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักร้อยคูณสองตัวเนาะห้ากับแปด นะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่เก้า เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า นะครับห้า แปดเป็นสี่สิบเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบนะตรงนี้ก็จะเป็นในที่ในสาม นะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสี่ นะครับในหลักหน่วยชุดแรกอีกชุดหนึ่งนะฮะหลักหน่วยชุดหนึ่ง ก็จะนำนะครับในที่ในหลักพันคูณด้วยเลขคงที่เก้าหลักร้อยคูณสองนะฮะสองหลักเท่านี้ อ่ะ เก้า สองเป็นสิบแปดนะครับห้า สองเป็นสิบนะศูนย์บวกกับแปดได้แปดเพิ่มแต้มไปเป็นเก้า หก เจ็ด สาม สี่ แปด เก้า หก หก เจ็ด สาม สี่ แปด เก้าจับสองตัวก็จะเป็นในที่ในหก หก สาม หก สี่ หก แปด แล้วก็หก เก้า เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปดแล้วก็เจ็ด เก้าอืมนะสูตรเลขวิ่งเมื่อกี้นี่ก็ก็มีในเลขนี้นะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวอ่าก็ถือว่าชนกันอยู่เนาะทั้งสองสูตรนะครับขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับสูตรเก้าห้า เก้าห้าหกแปดอ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดนะในสูตรนี้นะครับก็ขอให้ถูกตรงๆนะขอให้เข้าเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้แหละนะฮะ อ่ะก็มีลุ้นนะเออเนี่ย ในงวดที่แล้วนี่มันคำนวณได้ของในชุดเดิมในงวดนี้ก็คำนวณได้ของผลในงวดก่อนนะครับเนาะอ่ะก็มีโอกาสที่จะมาอีกนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับกับในทั้งสามสูตรนี้แล้วกันนะครับสูตรเก้าห้าหกแปดนะครับแล้วก็สูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับสูตรศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะฮะแล้วก็สูตรสองตัวนะครับสูตรสองตัวสูตรเจ็ด แปด เก้านะครับทั้งสามสูตรก็มีเลขที่ชนกันอยู่เนาะยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับสำหรับในหวยลาววันที่ยี่สิบหกวันจันทร์นะครับเนาะอ่ะสำหรับในหวยวันศุกร์นี่ก็เข้าอยู่เนาะในวันศุกร์ เนี่ยเจ็ดเก้าเนาะอืม อ่าศูนย์เก้าเนาะนี่มีรองเก้ากับสี่นะก็ถือว่ามาเก้าอยู่เนาะนะครับอืมเจาะเจ็ดเก้าด้วยเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวรอในหวยอยู่ในวันจันทร์แล้วกันนะวันศุกร์เข้าวันจันทร์ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ